ยาคือปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการรักษาสุขภาพและดูแลชีวิตที่แสนยุ่งเหยิงของคนในยุคปัจจุบัน ตอนนี้คุณกินยาอะไรอยู่
แค่ปวดนิดหน่อยก็กินแล้วล่ะครับ
กินเกือบทุกวันเลยครับ พวกวิตามินรวมแร่ธาตุนะครับ
ยากำจัดไขมันในช่องท้องครับ เป็นสารสกัดจากโสม
และความจริงอีกอย่างหนึ่งของยา
กลืนครั้งเดียวไม่ได้นะครับ คือเวลากินยาเม็ดก็เลยต้องหักแล้วค่อยกินนะฮะถ้าเป็นแคปซูลก็จะทำจะละลายน้ำกิน
ยาที่ดีต่อร่างกายอาจกลายเป็นยาพิษได้เพราะวิธีการกินแบบผิดๆแล้วที่ผ่านมาคุณกินยาหรือกินยาพิษกันแน่ ถ้ากินโดยไม่รู้จักกับมันให้ดี ยาอาจกลายเป็นยาพิษได้ และนี่คือวิธีกินยาแบบผิดๆอีกวิธีหนึ่ง คุณกินยาทั้งเม็ดไม่ได้ จึงต้องแบ่งกินทีละนิดอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วทำไมคนเราถึงได้แบ่งยาเม็ดแล้วถึงค่อยกิน
คือ ผมกินยาเม็ดไม่ได้เลยนะครับ ยาเม็ดมันใหญ่ฮะใหญ่ขนาดนี้เลยฮะถ้ากลืนในครั้งเดียวกลืนไม่ได้หรอกครับเวลากินยาเม็ดก็เลยจะต้องหักแล้วค่อยกิน หักก่อนนะฮะ
การดูแลสุขภาพของคุณเป็นแบบไหน เริ่มวันใหม่ คุณจะเลือกแบบง่ายๆ หรือแบบที่ยุ่งยาก ระหว่างทำงาน คุณจะเลือกเติมพลังสมอง หรือจะเลือกเปลืองสมอง มื้อเที่ยง คุณจะเลือกแบบซองเดียวอยู่ หรือคุณจะเลือกแบบที่ต้องนั่งทำจนเบื่ออาหาร และช่วงวุ่นๆ คุณจะเลือกแบบที่สะดวก หรือแบบที่กลายเป็นภาระ ในวันสบายๆ คุณจะเลือกดูแลสุขภาพได้ทั้งวัน หรือแบบที่ต้องนั่งทานจนหมดวัน อาหารเสริมของคุณเป็นแบบไหน แบบเจลซูติคอลทานเมื่อไหร่ก็ได้คุณค่า หรือแบบทั่วไปที่ต้องทานจนเหนื่อยกว่าจะได้คุณค่า เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วิธีการดูแลสุขภาพที่ดี คุณเลือกได้ ดูแลสุขภาพทำไมต้องยุ่งยาก เลือกที่ง่าย สะดวก และได้คุณค่า